วัสดีครับ มีกี่คนในที่นี้ครับที่อยากจะประสบความสำเร็จ แต่คุณยังมีความคิดที่ว่าคุณไม่เก่ง คุณยังไม่มีความสามารถ ฉันยังไม่เก่งเหมือนคนที่ประสบความสำเร็จ เพราะคนที่ประสบความสำเร็จเขาเก่งกว่าเรา เขามีทักษะมากกว่าเรา ใครเป็นแบบนี้บ้างครับ ผมเชื่อเลยครับว่าหลายๆ คนในที่นี้มีความรู้สึกเช่นนี้ เพราะผมก็เคยเป็นเหมือนกับพวกคุณมาก่อน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้คุณเปลี่ยน mindset ใหม่ คุณต้องไปกำหนดโลกภายในของคุณ โลกของเราแบ่งออกเป็นสองโลกนะครับ โลกภายในกับโลกภายนอก โลกภายในของคุณก็คือความคิด ความเชื่อ การกระทำของเรา ส่วนโลกภายนอกก็คือทักษะต่างๆ ที่เราจะต้องใช้ในการทำออนไลน์ ทักษะต่างๆ ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในอาชีพของคุณ แต่สิ่งหนึ่งถ้าโลกภายในของเราพัง โลกภายนอกของเราก็จะพังด้วยเช่นกัน วันนี้ผมอยากจะให้คุณไปเปลี่ยนความเชื่อ ไป